สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตักกับ takgetboo อีกแล้ว วันนี้เปลี่ยนมุมนิดนึงแล้วกันเนาะจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจนะโอเค เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็จะมารีวิวกลับมารีวิวคุชชั่นอีกเช่นเคยตามหัวคลิปเลยเนาะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรีวิววันนี้รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนแล้วช่อง takgetboo ของตักมีปุ่ม Super Thanks แล้วใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย หรือใครอยากจะกดระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละ 50 บาท ก็สามารถทำได้เช่นกันจะได้รับชม Exclusive Content เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกด Super Thanks หรือกด Subscribe รายเดือน ก็จะขอบคุณมาก ๆ ครับ โอเค เพื่อเป็นแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์ เพื่อที่ตักจะหาเงินมารีวิวของให้เพื่อนๆดูเนาะอะถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะวันนี้เป็นรีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยกันบ้างดีกว่าเนาะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้ตังไม่เคยรีวิวอะไรของเขาเลยนะ <coughs> ก็ออกมาน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นแบรนด์ที่น่าจะดังมาเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ว่าตัวดังเขาน่าจะเป็นพวกลิปอะไรอย่างงี้ป่ะเออไม่แน่ใจนะหรือ blush อะไรหรือป่ะอ่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้แล้วกัน แต่ว่าตักสนใจตัวคุชชั่นตัวนี้เนื่องจากแพ็กเกจเลยอย่างแรกเลยนะว่าเออแพ็กเกจเขาน่าสนใจแล้วเขาออกมา 2 สูตรเนาะมีสูตร glow กับสูตร matte แต่ว่าคลิปนี้ตักรีวิวนะคนผิวมันอย่างเราก็จะรีวิวเป็นตัว matte อ่ะพูดมาตั้งนานบอกชื่อแบรนด์ก่อนนั่นก็คือแบรนด์ galacamille เนาะตอนแรกที่อ่าน galacamille ไม่ใช่นะ galacamille นะ <coughs> อย่างที่บอกไปว่าตัวคุชชั่นตัวนี้ก็จะออกมาทั้งหมด 2 สูตรสูตร glow กับสูตร matte ก็ออกมาคู่กันเลยนะ แต่ว่าตักรีวิวเป็นสูตร matte ซึ่งชื่อของเขาก็คือSkin Surpass into matte cushion นะต้องใช้เป็นรู้สึกเขามีทั้งหมด 4-5 เบอร์ต้องใช้เป็นเบอร์ที่น่าจะเป็นเข้มสุดหรือเปล่า เออเขามี 3 เบอร์โทษทีซึ่งเขาจะมีทั้งหมด 3 เบอร์นะต้องใช้เป็นเบอร์เข้มสุดก็คือ 03 Savage Sand นะเขาบอกเป็นสำหรับผิว 2 สีนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูผลิตภัณฑ์ข้างในอีกกันเลยดีกว่านะ อย่างที่บอกไปว่ารักถูกตกมาจากเขาเรียกอะไรตัว แพ็กเกจเลยเออชอบแพ็กเกจเขาเนี่ยเห็นปะ เออรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นตัวสูตร glow เขาออกจากเป็นสีชมพูหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะ ลักษณะตลับเนี่ยเหมือนอะไรนะ แบรนด์ที่ดังๆอ่ะ จาวินเดอร์โซใช่ป่ะเออเหมือน แต่ว่าเหมือนจาวินเดอร์โซรูปร่างนะ นี่ก็ข้างหน้าก็จะเป็นอวาแบบนี้มีตัว G เนาะคาร่ากาล่าคามิเล่ใช่ป่ะ galacamille เออนะแล้วก็ข้างหลังจะมีเบอร์สีอยู่ 03 Savage Sand ตัวคุณสมบัติเนี่ยเอามาจากในShopee เนาะใน Shopee เขามีคุณสมบัติเขาเรียกว่าทำสวยงามมาแหละงั้นต้องไปทำกราฟิกมาแล้วกันเอาเขามาแปะๆให้เลยแล้วกัน จะเป็น ในตัวฟีเจอร์ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรมีเปรียบเทียบกันระหว่างรุ่น glow กับรุ่น matte เนาะแต่ก็ดูเป็นที่เป็นรุ่น matte ละกันมาดูกันข้างในกันดีกว่าเนาะอ่ะเปิดมาก็จะเจอกระจกเนาะรู้สึกว่าตัวตลับเนี่ยเขาเป็นระบบแม่เหล็กนะก็ชอบดีนะเดี๋ยวนี้เป็นระบบแม่เหล็กเนาะ แล้วก็เจอกระจกอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวพับรู้สึกว่าเขาบอกมีรูเป็นพิเศษอ่ะมันมีรูจริงๆอะทุกคน ตัวคุณสมบัติเขาบอกอยู่มันจะเหมือนไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะมันจะลักษณะตัวพับเนี่ยมันก็จะเอาความหนาก่อนค่อนข้างมีความหนาพอสมควรเลยนะถ้าเทียบกับพับ cushion ที่เคยใช้ผ่านมาถือว่ามีความหนานุ่มเด้งพอสมควรเยอะกว่าที่เคยเจอในแบรนด์อื่นๆเนาะแล้วก็เห็นปะเขาจะมีรูๆอยู่ <coughs> เขาบอกช่วยระบายช่วยอะไรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเห็นนะมีรูๆนะมันจะไม่ได้เป็น <coughs> มันจะไม่ได้เป็นพื้นเรียบๆมีรูอยู่ แล้วก็ตัวสี ตัวเนื้อ ตัวสีนะต้องชอบสีตรงนี้มากเลยมันตัดกับตัวตลับสวยดีนะเขาแต่ว่าเขาเลือกคู่สีมาสวยดีอะทำให้น่าสนใจเนาะ อ่ะก็จะเจอตัวฟลอยเนาะตัว ปิดตัวเนื้อ cushion อยู่เดี๋ยวเรามาลองสีกันดีแกะออกมาประทับใจมากเลยลักษณะเขาไม่ได้เป็นฟอยล์นะเป็นเหมือนสติกเกอร์เนี่ย <laughs> ประทับใจอย่างคือเนื้อ cushion มันไม่ค่อยติดตรงนี้เห็นปะแทบจะไม่มีเลยน้อยมากเนาะ โอเคเดี๋ยวมาลองสีบน มือกันก่อนดีกว่านะอันนี้คือเบอร์ 03 เนาะ Savage Sand ตัวพับเขาเรียกตัวฟองน้ำอาจจะไม่ได้นุ่มเขาเรียกอะไรไม่ได้แน่นเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่นุ่มนุ่มเนาะแต่มันไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะมันจะบางๆหน่อยเนาะความแน่นอาจจะไม่ได้แน่นเท่าไหร่อ่ะแล้วก็เวลาแตะออกมาต้องมีความรู้สึกว่าเนื้อมันก็ไม่ได้ออกมาเยอะนะอันนี้คือเบอร์ 03 เนาะอ่ะเดี๋ยวลองดู ต้องบอกเลยว่าเหลืองเลยนะ ถ้าเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยจะเหลืองกว่าในกล้องนะเห็นไหมจะค่อนข้างเหลืองเลยอ่ะ อ่ะอันนี้คือเบอร์ 03 ยังไงจะถ่ายสีให้ดูทีแล้วกันนะ เหมือนเขาจะไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยเป็น matte เลยแหละเป็น matte เนาะแล้วก็ตัวเนื้อค่อนข้างจะปกปิดอยู่นะ แล้วก็เกลี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะไม่ได้เกลี่ยยากอะไรแต่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเหลืองเลยทีเดียวออกส้มๆหน่อยด้วยซ้ำอ่ะมีติดส้มนิดๆอ่ะ อ่ะนี่นะโอเคอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะนี่เบอร์ 03 Savage Sand นะถ้าจำไม่ผิด03 Savage Sand โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องแล้วมาลองบนหน้ากันดีกว่าเนาะอันนี้มุมกล้องอาจจะดูเสยๆหน่อยนะแต่เพื่อนคิดว่าเป็นไงแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะก็ค่อนข้างดีนะโอเค ดีไม่ดียังไงมุมนี้ก็คอมเมนต์บอกเลยกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองบนหน้ากันดีกว่าก่อนจะลองทุกครั้งก็ตักจะไม่มีการลงพวก primer พวกอะไรทั้งสิ้นนะสิ่งที่ลงมาวันนี้มีแค่ทาลิปมันแล้วก็ฉีด facial spray มาแค่นั้นเองเนาะจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ตาเป็นคนผิวมันนะคนผิวมันปัญหาผิวตาก็คือมีฝ้าที่หน้าแก้มทั้งสองข้างเนาะสีผิวไม่สม่ำเสมอเนาะแล้วก็สีผิวประมาณ NC 30ถึง35โอเคเดี๋ยวเรามาลองทีละครึ่งหน้าก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะลงข้างนี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพของตัวพับโดยที่เขาบอกว่ามีความพิเศษอะไรเนี่ยมีรูมีอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวจะ tap ลงไป1 tap เต็มๆนะ อ่ะก็จะเห็นว่าเนื้อ cushion ก็ออกมาพอสมควรนะไม่ได้เยอะมากอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือไม่ได้เลอะไม่เลอะเทอะเนาะอ่ะก็ออกมาประมาณนี้โอเคเดี๋ยวจะลงบริเวณหน้าแก้มก่อนแล้วกันเนาะ แบบตรงนี้อ่ะเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะว่าการปกปิดเป็นไงบ้าง อย่างแรกเลยแต่ว่าตัวพับเขาอะเขาควบคุม การเอาเนื้อ cushion ออกมาได้ค่อนข้างดีนะไม่ได้เยอะจนเกินไปเนี่ยแล้วก็เวลา ตัวพับก็ไม่ได้กินเนื้อ cushion มากจนเกินไปก็กินแหละนิดนึงแต่ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวจะบริเวณลงบริเวณหน้าแก้มก่อนนะ เนื้อต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยพอลงไปอ่ะต้องมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ชุบเขาเรียกอะไรไม่ได้ glow ไม่ได้ฉ่ำเลยอ่ะพอมีความรู้สึกว่ามันเป็นค่อนข้าง matte เลยจริงๆอ่ะ มันจะรู้สึกได้นะเวลาเราลงแบบเนื้อลงไปเนี่ยอันนี้ต้องจะบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อที่ matte กว่าเขาเรียกอะไร matte กว่า cushion ในสมัยเนี่ยที่เขาจะบอกว่าเป็นเนื้อ matte อะไรเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ เป็น semi matte ใช่ป่ะอาจจะไม่ได้ matte เลยมากขนาดนั้นแต่ตัวเนี้ยพอลงไปที่ผิวอะ matte matte แต่มันเป็น matte ที่แปลกอย่างหนึ่งคือมันเป็น matte ที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราแบบแห้งอะแต่มันจะรู้สึกว่าเราเบาสบายผิวเรารู้สึกสบายผิวมากเลยนะตอนเนี้ย แต่มัน matte matte อะเวลาลงไปที่ผิวอะเห็นป่ะแล้วการปกปิดก็ดีนะนี่แถบเดียวนะจะเห็นว่ารอยฝ้าเนี่ยก็เริ่มก็จางลงไปเลย เรียกว่าเกือบหายไปเกือบหมดเลยอะดังนั้นถือว่าการปกปิดดีนะแล้วก็เบาสบายผิวดี แต่ว่าเนื้อแอบ เขาเรียกแอบ matte อาจจะมีความแห้งๆนิดๆอ่ะอาจจะมีความแห้งนิดๆถ้าเทียบกับ cushion สมัยนี้ที่เขาบอกเป็น matte หรือ semi matte อ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า <coughs> แห้งเนี่ยก็หมายถึง มันแห้งนะแต่มันไม่ได้แห้งเขาเรียกไม่ได้แห้งเคลอะขระอะไรไม่ได้แห้งแบบคือแห้งแคลกอะนึกออกไหมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะแต่เราใช้บ่อยๆอะเราใช้ cushion เยอะๆเรารู้สึกได้เลยครับแต่เราลงไปที่ผิวอะ ว่ามัน matte กว่า cushion สมัยนี้ แบรนด์อื่นที่เขาบอกเป็นเนื้อ matte อะแล้วก็อีกความดีอย่างหนึ่งคือพอลงไปเรื่อยเนื้อ cushion มันไม่กินเลยว่ะตัวพับนี่ประทับใจมากเลยเนี่ย ไม่ใช่เนื้อพับไม่กิน cushion เลยเห็นไหม เนี่ยลงไปที่ผิวมันเลยแล้วก็เรียบเนียนจริงนะเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าผิวเรียบเนียนตอนแรก กลัวว่าจะติดเหลืองออกติดส้มอะไรเกินจนเกินไปก็ไม่นะเท่าที่ดูนี่ตาเนื้อเนี่ยก็พอดีกับผิวเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพราะว่าบริเวณหน้าผากยังไม่ได้ลงเนาะอ่ะเดี๋ยวจะแถบมานิดนึงจะสังเกตว่าตัวเนื้อ cushion ส่วนใหญ่มันจะออกมาอยู่บริเวณตรงกลางๆพับเนาะ อ่ะ ดังนั้นก็จะใช้2แถบนี่แหละครึ่งหน้าเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเขาไปเพิ่มบริเวณ หน้าผากนิดหนึ่งเพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ลงเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงบริเวณใต้ เขาเรียกนะใต้ตาด้วยว่ามันมีปัญหาแห้งแคลกอะไรหรือเปล่านะ อ่ะ สำหรับรอยแดงก็ปิดได้ประมาณนึงนะอาจจะไม่ได้ปิดกลบมิดนะสำหรับรอยแดงนะ ประมาณนี้เนี่ยครึ่งหน้าที่ลงก็ยังไม่ได้ลง พอลงแล้วรู้สึกไงอ่ะเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องหนวดให้ดูเลยกันเนาะคุณผู้ชายวันนี้อาจจะหน้าอาจจะรกๆหน่อยนะขออภัยไม่ได้โกนหนวด ก็มีติดบ้างนิดหน่อยนะตามสไตล์แต่ต้องบอกว่าความประทับใจต้องบอกว่าประทับใจแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้แบรนด์ไทยอ่ะ ไปไกลมากแล้วนะคือแบบเนื้อดีมากแต่ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยคนผิวแห้งไม่น่าจะรอดเลยแหละไม่น่าจะรอดอย่างแรงเลยแหละ ความประทับใจแรกคือ1 matte จริงๆแล้วก็ลงง่ายเนียนกริบสบายกับผิวนะแล้วก็ไม่ crack ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ปกปิดดีด้วยเห็นไหมแล้วก็ลงง่ายอีกอย่างหนึ่งที่ชอบตัวพับไม่กินเนื้อ cushion เลย เห็นปะแล้วก็ลงไปที่ผิวเนื้อ cushion เขาควบคุมได้ดีมากต้องบอกว่าความประทับใจเนี่ยประทับใจอย่างแรงเลยเป็นตัว cushion ตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของปีนี้เลยเท่าที่ดูตอนนี้นะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องคุมมันติดทนนะแต่ความรู้สึกในการใช้เนี่ยประมาณนี้อ่ะโอเคอย่าพูดเยอะให้ดูรูปก่อนนี่คือรูปที่ลงครึ่งหน้ายังไม่ได้ลง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวตักไปลงทั้งหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมาทีหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าไปลงมาทั้งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ให้ดูหน้ากล้องอะไรกันจะไม่ถ่ายรูปให้ดูแล้วกันข้างนี้ก็ลง2แท็บเหมือนกันนะลงแบบเดียวกันเลย นะนี่นี่คือลงแล้วทั้งหน้านะ ตอนแรกพอเรากลัวมันจะเหลือจนเกินไปใช่ปะแต่พอลงไปที่หน้าเราไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะ แอบมีความเขาเรียกนะมีความให้ผิวเราสว่างกว่าขึ้นมานิดนึงด้วยอ่ะพอลงทั้งหน้าแล้วไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นปะ เนาะ พอลงแล้วทั้งหน้าความประทับใจก็เหมือนเดิมตามที่พูดไปเมื่อกี้เนื้อที่ matte เลยแหละแล้วก็ลงง่ายนะไม่มีปัญหาการลงใต้ตาอะไรเงี้ยปกปิดดีเลยแหละค่อนข้างไปดีเกือบจะ full เลยด้วยซ้ำเนาะแล้วก็บางเบาสบายผิวแต่ย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะแต่ว่าตัวเนี้ย matte ดังนั้นพอมันเป็นความ matte อะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างหนึ่งคืออะไรถ้าเพื่อนๆแบบ อยากได้แบบ cushion ผิวสวยออกมาแล้วสวยฉ่ำ matte แต่ยังมีความเล่นแสงฉ่ำอยู่แต่ว่าตัวนี้น้อยกว่าตัวอื่นต้องบอกเลยว่า ความสวยของผิวเนี่ยถ้าคุณจะเอาความสวยของผิวนะอย่ามาหาจากตัวนี้คือ มันไม่ได้สวยขนาดคือเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่ว่ามันไม่สวยคือต้องบอกมันไม่ได้ฉ่ำอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบมีความเล่นแสงอะไรนิดมีความแบบเล่นแสงบริเวณหน้าแก้มเห็นปะมันก็ไม่ได้ฉ่ำไม่ได้อะไรตัวนี้คือต้องออกเลยว่าใครที่เป็นคนผิวมันอยากได้ cushion เนื้อ matte แล้วก็ เขาเรียกอะไร matte จริงๆอ่ะแล้วก็ลงง่ายปกปิดบางสบายผิวเลยเป็นปกปิดแต่ว่าเบาสบายผิวมากเลยนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือความประทับใจอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้หนามันไม่ได้โบ๊ะอ่ะนึกออกป่ะเห็นป่ะเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวไป finish หน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเนาะไป finish look มาเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะให้ดูหน้ากล้องกันละกัน นี่คือ finish look ที่ได้นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปนะอันนี้คือรูป finish look ก็สิ่งที่ไปทำเพิ่มมาก็จะมีทาแก้มนะ shading หน้านะทาแก้มทาปากฉีด facial spray มาแค่นั้นแต่จะไม่มีการลงแป้งลงอะไรทั้งสิ้นนะจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์ ก็ที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้พอ finish look พอไปดูที่หน้ากล้องหรือดูที่รูปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าคือเอาอย่างแรกเลยเรื่องสีเนาะ คือพอลงจริงๆอ่ะเห็นที่มือเนี่ยมันออกเป็นเหลืองนะแต่พอมันมีความส้มด้วยอ่ะเขาเรียกมันมีความส้มมีความชมพูมีความส้มอะไรเงี้ยความชมพูอะไรเงี้ย พอวันลงไปที่หน้าจริงๆมันก็เลยไม่ได้เหลืองขนาดนั้นออกด้วยออกมีความแบบสว่างกว่าผิวไปประมาณครึ่งเฉดด้วยซ้ำก็คือก็เป็นผิวเราเนี่ยแหละแต่มันดูสว่างสดใสขึ้นเนาะคือถามว่า ลงแล้วอย่างที่บอกไปอันนี้มันคือเป็นบางเบาใช่ป่ะแต่ถามว่ารู้ไหมว่าแต่งหน้ารู้นะคือมันบางเบาสบายผิวอะแต่มันไม่ได้บางเบาคือเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ผิวคือมันไม่ได้ทำให้ผิวเราตัวเนื้อมันไม่ได้บางเบาว่างั้นเถอะคือมันมีการปกปิดดังนั้นแต่งหน้ารู้ไหมรู้เนาะแต่ตัวเนื้อเนี่ยเขาเบามาก เรื่องสีก็พอออกมาแล้วก็พอดีใช้ได้อยู่เนาะพอเราแต่งหน้ามีแก้มมีปากแล้วก็โอเคขึ้นเนาะดังนั้นความประทับใจเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากนะแต่ว่าพอ cushion ที่มันเป็นเนื้อ matte อะไรขนาดนี้นะพอ สิ่งที่มันอาจจะมีปัญหาก็คือมันอาจจะมีความ crack มีความเป็นคราบหรือหยาอะไรเงี้ยแล้วโดยสภาพตอนนี้อากาศมันค่อนข้างแห้งเนาะมันเป็นช่วงเดือนธันวาไปปลายเดือนธันวาแล้วก็อากาศอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรอากาศมันจะแห้งแต่ว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะอย่างวันนี้อุณหภูมิคือ30องศานะตอนนี้เนาะ ดังนั้นเดี๋ยวไงจะทดสอบเรื่องของการติดทนแล้วก็คุมมันให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ดาวกันอีกทีนะตอนนั้นแต่ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ประทับใจมากๆแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะว่าคนผิวแห้งไม่น่าจะรอดเลยแหละเพราะมันค่อนข้าง matte จริงๆเนาะนะหายากนะ cushion สมัยนี้ที่บอกว่าเป็น matte แล้วมัน matte ขนาดเนี้ยนะเนาะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไงเรามาเจอกันอีกทีตอนเย็นๆแล้วเดี๋ยวมาทดสอบหลังจากทดสอบเรื่องคุมมันติดทนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันทีตอนเย็นๆแล้วเดี๋ยวจะให้ดาวนะตอนนั้นละกันเนาะเวลาตอนนี้คือ เที่ยง53นาทีเนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีสักประมาณสัก6โมงแล้วกันนะอาจจะทดสอบให้มัน 4-5 ชั่วโมงประมาณนี้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะตอนเย็น สรุปปิดคลิปกันดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนเลยดีกว่าตอนนี้ก็คือเวลาคือ 5:44 นาทีไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าอ่ะ 5:44 นาทีเนาะเราแต่งหน้าเสร็จตอนเที่ยงเท่าไหร่เที่ยงเกือบบ่ายโมงเนาะดังนั้นก็ตีซะว่าผ่านไปแล้ว5ชั่วโมงเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าโดยรวมก่อนเลยนี่คือหน้าที่ผ่านไป5ชั่วโมง นะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปรูปนี้คือรูปที่ถ่ายก่อนที่จะมาถ่ายวิดีโอนี่แหละนะ อ่ะดู ก็จะเห็นว่าสภาพหน้าโดยรวมเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะแต่ก็จะเริ่มมีความมันบนทั้งใบหน้าแล้วนะอันนี้เท่าที่เห็นนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวบอกกิจกรรมก่อนว่ากิจกรรมวันนี้ก็เรียกว่า มีเหงื่อออกอยู่ประมาณหนึ่งนะก็คือตักออกไป ไปเอาของจาก Grab Food ใช่ไหมแล้วก็มีการ เปลี่ยนไฟโซลาร์เซลล์ที่สวนอะไรเงี้ยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะมีการเปลี่ยนน้ำตู้ปลาดังนั้นกิจกรรมวันนี้มันก็จะเป็นกิจกรรมที่มีเหงื่อออกบ้างแล้วก็อากาศวันนี้ประมาณช่วงกลางวันนะประมาณ 30-31 องศาแล้วก็หลังจากที่ตักถ่ายวิดีโออะไรเสร็จแล้วเนี่ยตักก็ไม่ได้เปิดแอร์นะอยู่ในห้องนี้ก็อยู่ในสภาพห้องที่เปิดพัดลมอย่างเดียวเนาะ ดังนั้นสภาพหน้ามันก็เลยเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะ ก่อนที่จะให้ดูก่อนที่จะไปพูดสิ่งอื่นใดนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปอีกเซตหนึ่งให้ดูนะน่าจะประมาณ2รูปเนาะเป็นรูปที่ตักถ่ายตอนช่วงนี้ทำกิจกรรมแล้วเหงื่อมันแตกเหงื่อมันโซมแบบออกทั้งหน้าเลยก็จะเห็นว่า พอเหงื่อออกเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นจะเห็นว่ามันเริ่มหลุดๆเป็นเขาเรียกว่าดูจากรูปนะมันจะหลุดเป็นจุ้มเขาเรียกอะไร cushion อ่ะมันจะหลุดเป็นช่วงๆเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆใช่ไหมจะเห็นว่าอีกรูปหนึ่งอ่ะจะเห็นว่าตักพอเรานิ้วปาดเนี่ย cushion นี่ติดนิ้วมาเลยใช่ป่ะดังนั้นแปลว่าพอถ้า cushion ตัวเนี้ยมันไม่ได้ทนกิจกรรมสะเทินน้ำสะเทินบกมากนะดังนั้นถ้าเป็นกิจกรรมที่เหงื่อออกเลยเยอะๆดังนั้นก็ควรจะเซตแป้งด้วยแต่ว่า cushion มันก็เนื้อ matte อยู่แล้วนะบางคนอาจจะไม่อยากจะเซตแป้งอีกก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำแต่คิดว่าถ้าวันไหนถ้าคุณไม่ได้ทำกิจกรรมที่มันสะเทินน้ำสะเทินบกหรือเหงื่อมันออกเยอะมากแต่ว่ามันก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งแหละก็คงอาจจะไม่หลุดเหมือนที่เห็นที่ตามรูปเนาะแล้วก็อากาศช่วงที่มันไม่ได้ร้อนด้วยแหละช่วงนี้มันก็อาจจะช่วยในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเราไปใช้ในช่วงที่อากาศร้อนเมษาพฤษภาเนี่ยก็อาจจะมีผลในระดับหนึ่งอ่ะงั้นดอกจันตรงนี้ไว้ก่อนเราจะมาทดสอบในเรื่องของการคุมมันแล้วก็ติดทนกันเนาะอ่ะก่อนที่นั้นเดี๋ยวให้ดูลืมบอกว่าสภาพหน้าตอนนี้เป็นไงใช่ไหมก็บอกไปก็จะเริ่มมีความมันทั่วทั้งใบหน้าแล้วแต่ โดยรวมเนี่ยมันก็ยังดูดีอยู่นะมันไม่ได้หยาไม่ได้เป็นคราบนะจะต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้หยามันไม่ได้เป็นคราบเลยแต่ว่ามันจะมีหลุดอย่างที่ตักบอกไปเมื่อกี้เนาะที่ตักบอกตักทำกิจกรรมที่เหงื่ออะไรมันออกเยอะๆมันมีหลุด ก็เลยมันก็เลยทำให้เห็น cushion เนี่ยเป็นบางจุดที่มันไม่ได้หลุดก็เลยเห็นเป็นดวงๆใช่ป่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้หยาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นคราบเนาะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเนาะดังนั้นมันคนละเรื่องกันเนาะดังนั้นสภาพหน้าโดยรวมตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่นะบอกก่อนว่าเราไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะมีการเช็ดเหงื่อออกเฉยๆเนาะแล้วก็ทำกิจกรรมไม่มีการมาเขาเลยทาแป้งทาอะไรเพิ่มเนาะก็เป็นหน้าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการคุมมันก่อนเลยต่อเลยดีกว่าเนาะซับมันชิเชโดตัวเดิมนะซับเลย จะเห็นว่าหน้ามันเริ่มมีความมันออกมาเยอะนะแต่เดี๋ยวจะให้ดูกระดาษซับมันนะว่ามันประมาณไหนแต่เรามีความรู้สึกว่าเขาก็คุมมันดีอยู่นะ อ่ะ นี่ความมันล้วนๆนะ อันนี้ไม่มีเหงื่อเลยด้วยซ้ำ ยังไงจะถ่าย รูปกระดาษซับมันตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งชัดๆนะ ประมาณนี้ จะเห็นว่าเหงื่อมันก็ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าคุมมันดีเลยนะ เพราะเหงื่อแค่นี้ถือว่าดีแล้วแหละก็คุมมัน กลางๆค่อนไปทางดีนะ เพราะว่าตาเป็นคนผิวมันมากๆ แล้วพอหลังจากเราซับเสร็จก็ไม่ได้มีเขาเรียกนะไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเนาะก็โอเคดูดีเหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะเห็นว่าที่กระดาษซับมันเนี่ยมันก็จะมีตัว cushion หลุดติดมาด้วยนะ ดังนั้นแต่ว่าพอมันเจอหน้าที่รักมันมากๆมันอาจจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วประกอบกับอากาศมันร้อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมเหงื่อออกเยอะๆเนาะมันก็อาจจะมีหลุดอะไรบ้างเนาะดังนั้นแต่ว่าเรื่องคุมมันดีไปถึงค่อนดีกลางกลางกลางประค่อนไปทางดีเลยแหละเนาะสำหรับตัวนี้นะยังไงจะถ่าย <coughs> รูปกระดาษซับมันให้ดูเนาะ อ่ะลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ drop เดิบอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ drop นะสภาพหน้าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้ drop แล้วก็ยังเนียนเนียนสวยอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เรื่องคุมมันอะไรก็อย่างที่บอกไปที่พูดไปทั้งหมดเนาะอ่ะเดี๋ยวมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเรื่องของการติดทนใช้ Makeup Remover Sheet ของแจ๊บตัวเดิมนะ แต่ว่ามันก็น่าจะเหลือไม่เยอะหรอกเพราะว่าทำกิจกรรมสะเทินน้ำสะเทินบกไง <laughs> ก็เลยหลุดไปเยอะแล้วพอสมควรอ่ะ เฮ้ยว่าไป อ่ะเดี๋ยวจะโชว์รูป Makeup Remover Sheet ให้ดูนะ ก็ ถือว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ นะ เดี๋ยวเช็ดอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปตัวนี้ให้ดูทีหนึ่ง ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะแต่ว่าน่าจะประมาณ 50% up อะเนี่ยขนาดมันมีหลุดออกไปแล้วบ้างนะตอนที่เขาเรียกอะไรตอนที่ทำกิจกรรมที่เหงื่อมันออกเยอะๆอ่ะแต่ว่าโดยรวมอ่ะมันก็ยังเหลือ cushion อยู่ประมาณหนึ่งนะ 50-60% อะไรเงี้ยแต่ว่านะดังนั้นเรื่องของการติดทนอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก่อนอันนี้รูปของ Makeup Remover Sheet นะ แต่เรื่องของติดทนตักว่าเขาก็ติดทนโอเคนะถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติบอกแบบนี้ก่อนถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติใช้ชีวิตประจำวันปกติอากาศไม่ได้ร้อนมากไม่ไปทำกิจกรรมที่มันโหเหงื่อแตกอะไรมากมายแต่ว่าเขาติดทนโอเคเลยแหละแต่พอเอิญในวันนี้ตักไปทำกิจกรรมที่เหงื่อมันออกเยอะๆไงมันก็เลยอาจจะขนาดนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ติดทนได้ในสถานการณ์ที่มัน hardcore ขนาดนั้นเนาะดังนั้นตักถือว่าถ้าเป็นกิจกรรมทั่วไปในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยแต่ว่าเนี่ย ก็โอเคในเรื่องติดทนกลางๆค่อนไปทางดีนะดังนั้นเรื่องคุมมันเรื่องของการติดทนก็กลางๆค่อนไปทางดีเลยแหละ โอเคอ่ะเดี๋ยวไงจะมาสรุปและให้ดาวเลยเดี๋ยวมาสรุปและให้ดาวกันดีกว่านะสำหรับ GalaCamille Skin Surpass into Matte Cushion ตัวนี้เนาะ ก็ไม่ทวนละกันนะถ้าพูดไปหมดแล้วก็ตามนั้นนะเรื่องที่พูดไปเนาะดังนั้นเรื่องของคุมมันติด ติดทนก็กลางๆค่อนไปทางดีเรื่องของความ matte เนื้อ matte matte เลยแหละแต่เป็น matte ที่ก็คือ เป็น matte ที่ไม่ได้แห้งนะไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหน้า crack หน้าเลยนะแต่มันเป็น matte ที่มันค่อนข้าง matte จริงๆอ่ะไม่ได้มีความสวยของผิวไม่ได้ shine อะไรขนาดนั้นไม่ได้เล่นแสงไม่ได้มีความ glow อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีเหงื่อออกผิวมันก็สวยขึ้นนะลืมบอกอย่างที่เวลาผิวมันมีเหงื่อออกมันก็สวยขึ้นนะแต่หลังจากลงอ่ะปกติ cushion บางรุ่นเวลาหลังจากลงที่มันเป็นรุ่น matte มันก็จะมีความ shine ความเล่นแสงอยู่ใช่ป่ะแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเลยดังนั้นถ้าใครหวังว่าเฮ้ยจะเป็น cushion matte ที่มันมีความสวยของผิวอาจจะต้องผ่านเป็นแล้วว่าเรื่องของความสวยของผิวอาจจะสู้ cushion ตัวอื่นไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของความ matte นะต้องให้เขาเลยตัวนี้ต้องให้เขาเลยส่วนเรื่องอื่นดีมากการลงง่ายเนาะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากจริงๆคือเรื่องของพับ เนี่ย อ่ะเนี่ยหลังจากไซส์เนี่ยไม่มีเลอะเทอะอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม คือเขาคุมเขาเรียกอะไรตัว cushion อะแล้วก็ตัวฟองน้ำตัวพับ cushion อะเขาคุมเนื้อได้ดีมากแล้วไม่ได้กินเนื้อ cushion เลยแล้วเวลาลงมันทำให้เราลงง่ายกว่าเดิมนึกออกปะสามารถทำให้เราค่อยๆ tap ลงไปได้เนาะประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องผิวเรียบเนียนก็ให้เขาเนาะก็ประมาณนี้ละกันดังนั้นสำหรับตัวนี้แล้วนะตัว galacamille ตัว Skin Surpass into Matte Cushion ถ้าเป็นตั๊กตัวนี้ตั๊กจะให้ 4 ดาวครึ่งก็จะให้ 5 ดาวแหละถ้าเราไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันสมบูรณ์สมบัน hardcore อะไรขนาดนั้นทำให้มันหลุดอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ไปเจอเหตุการณ์นั้นเราก็คงให้ 5 แต่ว่าบังเอิญเราไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นไงมันก็เลยทำให้เรานิดนึงก็หาหักสักครึ่งดาวแล้วกันแต่ถือว่าโดยรวม บอกเลยอะถ้าใครเป็นคนผิวมันมากๆและอยากได้ cushion ที่มัน matte อะในปัจจุบันบอกเลยว่า cushion matte เดี๋ยวนี้มันจะชอบเป็น matte ที่มันแบบ semi matte ใช่ป่ะแล้วก็จะมีความ glow หน่อยก็ matte ก็คุมมันดีแหละแต่ก็ขอเล่นแสงขอแบบมีกระจายแสงมีความสวยของผิวเพิ่มขึ้นมามี glow นิดๆอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือ matte ก็คือฉันเป็น matte อะก็ matte แต่ถ้าเขาเข้าใจเขานะเพราะเขาออกมาคู่กัน2สูตรคือใครอยากได้ glow ก็ไปซื้อรุ่น glow ของเขาแล้วกันเพราะเขาออกมาคู่กันเนาะมีรุ่น glow กับรุ่น matte ถ้าใครอยากได้ matte ก็มารุ่นนี้อ่ะประมาณนี้ละกันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปและการชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo นะครับแล้วก็ช่อง Tak Get Boo ของตามีปุ่ม Super Thanks ใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตาสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ